สวัสดีครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube ของพี่สุรชาตินะครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ คนคนติดตามก็ คงตัวแล้ว <laughs> ไม่ค่อยมี แต่ถ้าท่าน ที่เข้ามาดูก็ กดติดตามได้นะครับ กดแชร์ให้คนอื่นเขา จะได้เห็นนะครับ หรือว่าแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ไม่เป็นไรอยากได้ ก็เพิ่มมาเรื่อยๆแต่ก็ขนาดนี้ก็โอเคแล้ว ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาคุยกัน ถึง เรื่อง ที่อยู่ในความทรงจำอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องของหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะครับที่รักกันดี แต่ว่าสุดท้ายก็จบลงด้วย ความสูญเสีย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตอนนั้นผมก็อายุ สิบหก ปีนะครับ หนุ่มสาวสองคนนี้ก็ อายุแก่กว่าผมประมาณ สามสี่ ปีแค่นั้นเองนะครับ ถ้ามีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็คงจะหกสิบกว่าๆก็ เป็นเรื่องราวของ หนุ่ม เอ นะครับ กับ สาว บี นะครับ เขาเป็นแฟนกัน เขารักกันมานานละ หลายปีแล้วคบกันมา ชาวบ้านก็รับรู้ด้วยกันว่าสองคนเนี่ย เป็นแฟนกันแล้วก็มีความเหมาะสมกัน เพราะว่าเป็นคนอุปนิสัยดี ขยันขันแข็งในการทำมาหากินนะครับ เป็นที่รักใคร่ ของ ผู้พบเห็นทั่วไป ต่างคนต่างก็เชียร์นะครับ ถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่าคู่จิ้น เขาก็เชียร์อยากให้เป็นแฟนกันจริงๆ อยากให้แต่งงานกันจริงๆนะครับ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่ทุกคนหวังนะครับ คือ ญาติพี่น้องของผู้หญิงเนี่ยคือ สาวบีเนี่ย เขาไม่ค่อยชอบ หนุ่มเอเท่าไหร่ เพราะหนุ่มเอเนี่ยเป็นคนยากจนนะครับ คืออาจจะไม่จนแบบ ถึงขนาดว่า ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่ก็ จนอ่ะจนกว่าจนกว่าผู้หญิงก็เลยเป็นข้อรังเกียจนะครับ ของญาติพี่น้องฝ่ายหญิงคือเขาไม่อยากได้ หนุ่มเอเนี่ย ไปเป็นลูกเขยหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเขา เขาก็เลยกีดกัน โดยการสั่งห้าม หนุ่มเอเนี่ยไปคุยกับสาวบี โดยเด็ดขาด แล้วก็กักตัวสาวบีไว้ในบ้าน ห้ามออกไปไหนทั้งสิ้น ผลจากการถูกสั่งห้ามก็ทำให้ หนุ่มเอนี่ เสียใจถึงขนาดว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับนะครับ ก็จากคนที่ขยัน ทำมาหากิน แล้วก็อุปนิสัยเป็นคนรื่นเริง ก็กลายเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวนะครับ งานการก็ไม่ก็ทำเพราะว่า เสียใจ ถ้าเป็นทุกวันนี้เขาเรียกว่าโรคซึมเศร้านะครับ ไม่คบค้าสมาคมกับใคร ส่วนสาวบีก็ไม่ได้ต่างกันนะครับถูกกักตัวอยู่ในบ้าน วันๆก็เอาแต่ร้องไห้ บางวันก็ถูกพ่อแม่ด่า บางวันก็ถูกตี อันนี้เป็นคำบอกเล่าของคนข้างๆบ้านนะเขาเล่าให้ฟัง เหตุการณ์ก็ผ่านมาสักระยะหนึ่ง ก็ เกิดเรื่องก็คือสาวบีเนี่ย ได้ลักหนีออกจากบ้านโดยเอากระเป๋าเสื้อผ้าไปด้วย หายไปนะครับ ญาติพี่น้องพ่อแม่ก็ตามหา ไปบ้านพี่น้องไปญาติที่ไหนที่จังหวัดไหนที่รู้จักคิดว่าสาวบีจะไปก็ ไปตามหมดแต่ก็ไม่เจอนะครับ ผลสุดท้ายก็ต้อง กลับไปหา หนุ่มเอ แล้วก็ไปคาดคั้นว่าหนุ่มเอเป็นคนพาไปไหม หนุ่มเอก็ปฏิเสธว่าไม่พาไป เพราะหนุ่มเอก็ได้ยินข่าวพอได้ยินข่าวหนุ่มเอก็ตกใจเหมือนกันเขาบอกเขาไม่ทำแน่นอนแบบนี้เขาก็เขาก็พยายามตามหาเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นญาติพี่น้องเขาก็ไปเอาตำรวจมา มาเอาตัวหนุ่มเอเนี่ยไป สอบสวนที่โรงพัก จะให้หนุ่มเอยอมรับว่าหนุ่มเอพาไปไหน ปรากฏว่าหนุ่มเอก็ไม่ยอมรับเพราะว่าเขาไม่ได้เอาไปเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เอาไปนะครับ ตำรวจก็จำเป็นต้องปล่อยตัว หนุ่มเอออกมาเพราะว่าไม่มีหลักฐานหรือว่าอะไรที่จะมันจะโยงใยไปถึงหนุ่มเอได้ แต่ก็กำชับพี่น้องของ สาวบีเนี่ยว่าให้ดูเนี่ยนะให้ดู หนุ่มเอด้วยหนุ่มเออาจจะเอาไปซ่อนแล้วแอบไปหา ตอนกลางคืนหรือว่าตอนคนเผลอก็ได้ ก็แอบดูอยู่หลายวันก็ไม่พบสิ่งผิดปกติ เพราะว่าหนุ่มเอไม่ได้ไปไหนเลย วันๆก็มีแต่คร่ำครวญอยู่นั่นแหละคร่ำครวญหาสาวบีนะครับ ด้วยความเสียใจ ผลสุดท้ายก็ก็ เลิกล้มความตั้งใจแล้วก็ไปตามหา ซึ่งตามหายังไงก็ไม่เจอนะครับ เหตุการณ์ก็ผ่านไปประมาณเป็นเดือนนะครับ คนก็กำลังจะลืมเรื่องราวของ หนุ่มเอกับสาวบีแล้ว แต่ก็มีคน ก็คุยกันอยู่แต่ว่าก็ซาซาลง แล้ววันหนึ่งก็มีงานบุญขึ้นมาในหมู่บ้านนั้น แล้วก็มีหนุ่มสาวที่เขาอยู่ ทำงานที่อื่นเขาก็กลับมาบ้านมาทำบุญนะครับ เขาก็เดินคุยกัน เดินไปเดินมาก็มีหนุ่มสาวคู่หนึ่งพากันเดินไปท้ายหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ก็เป็นท้ายหมู่บ้านนี่เป็นทุ่งนา วันทุ่งนาแล้วก็ต้นไม้ก็ไม่ค่อยมีคือทางภาคอีสานต้นไม้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ก็มีต้นหว้า ต้นขนาดกลางๆอยู่ต้นหนึ่งนะครับกำลังเป็นลูกเลย หนุ่มสาวสองคนนี้เขาก็ไปคุยกันนะครับนั่งคุยกันอยู่คันนา ใกล้ๆกับต้นหว้านั่นแหละ พอสักแป๊บหนึ่งปรากฏว่าผู้หญิงเนี่ย เห็นต้นหว้าก็อยากกิน แล้วก็ชี้มือขึ้นไปบอกพี่พี่บอกแฟนเขานะ พี่พี่ขึ้นไปเอาต้นเอาลูกหว้ามาให้หนูกินหน่อยหนูอยากกิน แฟนเขาก็พ่อหนุ่มคนนั้นก็อ่าเดี๋ยวบอกก็บอกแฟนว่ารออยู่นี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวปีนขึ้นไปกิน ปีนขึ้นไปเก็บให้ ว่าแล้วเขาปีนขึ้นไปต้นไม้ ช่วงที่ปีนขึ้นไปเขาพยายามจะขึ้นไปถึงกลางๆต้นนะเพราะว่าตรงนั้นมันมี ลูกหว้าอยู่เป็นมุมพวงอยู่ เขาก็ปรากฏว่าเขาขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ามีอะไรมามาดันตัวเขาอยู่คือแบบ ขึ้นไปไม่ได้คืออะไรมีขวางเนี่ยเออมี สิ่งหนักๆวัตถุหนักๆขวางทางอยู่ เขาเลย เอามือไปปัด อันนี้เขาเล่าฟังหลังจากที่ เขาได้สติแล้วนะเอามือไปปัด ปัดไปปัดมาก็ไม่ไปทีมันหนักดันขึ้นไปก็ไม่ได้ มันมันเหยียบหัวเหยียบคออยู่ก็เลยเอามือไปจับดู จับดูปรากฏว่าเป็นเท้าคน พอเป็นเท้าคนเขาก็ไม่ได้สงสัยนะเขาคิดอย่างเดียวว่า คนที่เอาเท้ามาเหยียบเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มาแอบดู แอบฟังเขากับแฟนคุยกัน อ่าแล้วก็จะไปพูดต่อทำให้เขาเสียหายเขาก็รู้สึกโกรธ เขาก็เลยปัดเท้าที่ออกไปแล้วเขาก็เบียดขึ้นไป แหวกกิ่งไม้แหวกใบไม้ขึ้นไป จะไปดูที่ว่าใครมัน มาแอบดูเขาแอบฟังเขา จนไปถึง เสมอตัวกันเขาก็ไป เหยียบกิ่งไม้ไปอีกอันนึงแล้วก็แหวกใบไม้แหวกกิ่งไม้เข้าไปดู จะไปดูหน้าคนคนนี้ครับ พอแหวกเข้าไป สิ่งที่เขาเจอคืออะไรรู้ไหมครับ เจอผู้หญิงผมยาว ก้มหน้าอยู่อย่างเงี้ยครับ อืม ก้มหน้าอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ ลิ้นออกมาจุกที่ปาก แล้วก็ตาถลนออกมานอกเบ้า หันหน้ามองเขาสบตากันนะครับ เขาเห็นเขาก็อึ้งตกตกตะลึงอยู่สักพักหนึ่งพ่อหนุ่มคนนี้ก็ ร้องว้ากผีหลอกก็ตกลงมา ตกลงจากต้นต้นหว้าน่ะก็สูงประมาณสักห้าหกเมตรได้นะครับตกลงมาถูกพื้น ดังปึ๊ก แฟนเขาก็รีบวิ่งมาดูถามว่าพี่เป็นไรเขาก็ไม่พูดอะไรเขา เขาพูดไม่ออก เขาก็ชี้มือไปที่ต้นไม้เขาบอกว่าผีหลอกผีหลอกต้นว่านะ ถามอะไรก็ตอบว่าผีหลอกผีหลอกอย่างเดียว ลุกก็ไม่ขึ้นมารู้ทีหลังว่าที่เขาตกลงมาเนี่ยกระดูกเขาเคลื่อนไปไหนไม่ได้เลยก็ต้องจำเป็นอยู่นั่นกลัวก็กลัว นึกถึงสภาพตอนนั้นนะถ้าเป็นเราเรานะ มันจะขนาดไหนนะจะวิ่งก็วิ่งหนีไม่ได้นะ แล้วก็ตะโกนอย่างเดียวผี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 หลอกผีหลอก จนแฟนเขาเนี่ยรู้สึกรู้สึกกลัว เขาก็วิ่งเข้ามาในบ้านแล้วก็มาตามคนไปช่วย คนเขามาดูกัน หลายคนนะครับตามกันมาดู เขาก็ถามว่าเป็นอะไรเขาก็บอกผีผีผีอยู่ตรงไหนผีอยู่ตรงต้นไม้ก็ชี้มือไป ทีแรกเขาก็ชาวบ้านที่มาเขาก็มองก็ไม่เห็นอะไรนะครับเพราะใบไม้มันบัง สักพักหนึ่งก็มีพวกผู้ใหญ่บ้านอะไรก็มาเขาก็เอาไฟฉายมาส่องดูปรากฏว่าเจอเท้า เจอเท้าหย่อนลงมา เขาบอกว่าเจอนะ เจอเท้าเจอเท้าคนเจอเท้าคน เขาก็ พากันดูที่ เออใส่กางเกง เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ยังไม่รู้ว่างั้นเขาก็เลย มีคนนึงไปแจ้งตำรวจนะครับ คนที่เหลือก็ ปีนขึ้นไป ก็กะว่าจะไปดูผู้ชายนี่เป็นอะไร เป็นคนยังเป็นๆอยู่หรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไรพอไปเจอก็ไปเจอสภาพเดียวกัน คือเจอ ผู้หญิงนะครับลิ้นจุกปากตาถลนออกมานอกเบ้าแล้วก็มีที่คอมีเชือกแขวนไว้ คนที่ขึ้นไปไปเจอก็ ร้องวากเหมือนกันนะครับ ร้องวากมา รีบปีนลงมาอย่างเร็วนะครับ แล้วก็มาบอกว่าข้างบนมีคนผูกคอตายเป็นผู้หญิงเหมือนกันเขาก็เลยช่วยกันเอาลงมา พอตำรวจมาถึงก็ชันสูตรพลิกศพปรากฏว่า เรียกชาวบ้านมาดู พอใครมาเห็นก็ร้อง ผู้หญิงก็ร้องกรีดกรีดกลัว นี่นะสาวบีสาวบี หนีออกจากบ้านเป็นเดือนแล้วก็ว่าอย่างนี้ เขาก็ดูเอ๊ะหนีออกจากบ้านเป็นเดือนไปผูกคอตาย ผูกคอตายแต่ศพยังไม่เน่าเลยเนี่ยยังอุ่นๆอยู่เลยแสดงก็เพิ่งผูกคอคอตายเขาก็เลยบอกว่าสาวบีเนี่ยเขาสันนิษฐานนะ ว่าสาวบีเนี่ยน่าจะ ออกจากบ้านไปแล้วก็หายไปอยู่ที่ไหนอาจจะไปอยู่กับเพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนปกปิดเป็นความลับ ห้ามบอกพ่อแม่ แต่พอมีงานบุญก็จะกลับเข้ามาในบ้าน พอกลับเข้ามาในบ้านก็ไม่กล้าเข้ากลัวพ่อกลัวแม่ ด่า กลัวโดนตีโดนอะไรมั่ง แล้วก็อายคนนะครับก็เลย คิดสั้นนะครับ ผูกคอตายตรงท้ายหมู่บ้านต้นว่าตรงนั้น อันนี้เขาสันนิษฐานนะแต่ทุกคนก็ลงเห็นว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตอนกลับมามีกระเป๋าด้วยตรงที่ผูกคอตายข้างบนน่ะ แขนของแขนของสาวบีเนี่ยยัง ยังหนีบกระเป๋าไว้เลยนะครับกระเป๋าเสื้อผ้าตอนที่เอาลงมา นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเขาก็ไปเอาศพไปทำพิธีทางศาสนา แต่เขาไม่เข้าบ้านนะถ้าตายแบบนี้แถวๆบ้านเขาจะไปไว้ที่ที่วัดเลย แล้วเรื่องนี้ก็แพร่กระจายไป แพร่กระจายกันไปไม่ใช่เฉพาะหมู่บ้านนี้นะ ไปแบบหลายหมู่บ้านมาก พอ หนุ่มเอเนี่ยรู้เรื่องว่าสาวบีผูกคอตายหนุ่มเอก็รีบไปที่วัดไปหา ไปช่วยเขาทำพิธี ทำพิธีทำช่วยงานเขา แต่ปากก็ พร่ำเพ้อนะครับถึง พร่ำเพ้อถึงความรักว่าคิดถึงว่าหายไปไหนมา ทำไมทำแบบนี้ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้เป็นที่น่าเวทนาของผู้ใดพบเห็น เห็นแล้วก็สะเทือนใจนะครับ นี่คือคำบอกเล่าของชาวบ้านนะแล้วก็ เอาศพสาวบีไว้วันวันเดียวนะครับก็ เอาไปเก็บไว้ใน ที่เก็บศพ ที่เป็นปูนนะครับนั่นแหละเอาไว้ตรงนั้น แล้วก็ จะทำพิธีปิดช่วงที่จะทำพิธีปิดเนี่ยปรากฏว่า หนุ่มเอเนี่ยพยายามเบียดเข้าไปนะจะเข้าไปอยู่ กับสาวบีให้ได้แต่ชาวบ้านเขากันไว้ แล้วก็เอาหนุ่มเอที่ไปไว้ที่บ้าน หลังจากวันนั้นผ่านไปหนุ่มเอก็เขาจะมาเวียนมาที่นี่แหละมานั่งมากินมานอนอยู่ที่ที่เก็บศพของสาวบีเนี่ย จนพ่อแม่เนี่ยได้เอามาได้มาตามนะครับ ตามแล้วก็กลับมาเป็นอย่างนี้อยู่ทุกครั้ง สุดท้ายก็ต้องได้ล่ามโซ่ไว้นะครับ ต้องล่ามโซ่ หนุ่มเอไว้ พอล่ามโซ่ กลางคืนเนี่ยหนุ่มเอก็จะพร่ำเพ้อ พูดเหมือนคนวิกลจริตเหมือนคนบ้านะครับ แล้วก็ร้องห่มร้องไห้ เพ้อไปเรื่อยนะครับ จนระยะหลังๆเนี่ย ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นพูดว่า เหมือนกับพูดกับใครสักคนหนึ่ง บอกว่า จะมาชวนจะจะไปมาชวนพี่ไปอยู่ด้วยหรือ เดี๋ยวพี่ก็จะไปไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ไปแน่ ไม่ต้องเป็นห่วงเราจะต้องได้อยู่ด้วยกัน พูดทั้งวันทั้งคืนนะครับจนชาวบ้านเขานี่ขนลุก พูดเหมือนกับพูดคนเดียวแต่พูดเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกับมีคนอยู่ด้วย มีการถามไถ่เป็นยังไง อ้ายคิดฮอดเจ้าเด้ อ้ายสิไปอยู่นำเจ้า นี่คือคำที่ ชาวบ้านได้ยินประจำนะครับ หลังจากนั้นหนุ่มเอก็ อาการไม่ดีขึ้นนะครับพี่น้องก็เอาไปรักษา รักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชนะครับแล้วก็ กลับมา พอดีขึ้นก็กลับมา ก็ทำท่าว่าจะเหตุการณ์ปกติ แต่อยู่ไม่นานก็หนุ่มเอก็เริ่มมีอาการเหม่อลอยอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันหนึ่งหนุ่มเอก็หายไปจากบ้านนะครับ หายไปแต่เช้า นะครับหายไปแต่เช้าเลยแล้วก็ไม่มีใครเห็น ไม่รู้หายไปไหน ไปดูที่ศพเก็บศพของ สาวบีก็ไม่เจอ ผลสุดท้ายก็มีคนไปเจอหนุ่มเอนอนอยู่ที่ ใต้ต้นว่านะครับ ต้นว่าที่สาวบีผูกคอตายนั่นแหละ ไปนอนตายตรงนั้นนะครับร่องรอยไม่มีการต่อสู้อะไรใดทั้งสิ้น หมอลงความเห็นว่าหนุ่มเอเนี่ยตายเพราะว่าหัวใจวายเฉียบพลัน แล้วก็ร่างกายอ่อนแอมาก แล้วเขาก็ทำพิธีทางศาสนาแล้วก็เอาหนุ่มเอเนี่ย ไปไว้ข้างๆกันกับสาวบี รอให้ครบสามปี เขาถึงจะเอาออกมา ทำพิธีทางศาสนา แล้วเหตุการณ์ก็ ผ่านไป แต่มันก็ยังไม่จบเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ากลางค่ำกลางคืนน่ะ เขาจะได้ยินเสียง หนุ่มสาวนะคุยกันหยอกล้อกันบางทีก็ร้องห่มร้องไห้ ทีก็หัวเราะ อยู่ตรงต้นว่านะครับ บางวันน่ะ คนที่เขากลับจากไร่จากนานะ เขาเดินผ่านมาตอนค่ำๆเนี่ย เขาจะเห็นมีผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ย นั่งคุยกัน บางทีก็วิ่งไล่หยอกกัน จนชาวบ้านมาเห็นเนี่ย พากันวิ่งเข้าบ้าน เตลิดเปิดเปิงนะครับ รายไหนรายนั้นถ้าไปช่วงเวลานั้นนะ ก็จะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ จนครบสามปี ผ่านมาครบสามปีแล้วเขาก็เอาทั้งสองคนมาทำบุญร่วมกันมาทำพิธีฌาปนกิจ เผาด้วยกัน นะครับ ก็ทุกอย่างก็จบลงไป แต่ว่าเหตุการณ์ที่ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาอีกหลายปีก็คือ ตรงต้นว่านะ ก็จะมีเสียงผู้หญิงกับผู้ชายคุยกันหยอกล้อกันกลางค่ำกลางคืน โดยเฉพาะตอน วันไหนที่เป็นคืนเดือนหงายนะ ประมาณสักเลยเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ย จะได้ยินชัดเจนมาก เสียงผู้หญิงผู้ชายคุยกัน หยอกล้อกัน บางทีร้องห่มร้องไห้ นะครับ ถ้าใครมาเห็นผ่านไปทางนั้นกลางคืนจะต้องเห็นผู้หญิงกับผู้ชายนั่งคุยกันอยู่ นี่เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงๆนะครับ ชาวบ้านที่อยู่แล้วนั้นเขาเห็น แต่คนที่อยากพิสูจน์เขาก็ไม่กล้าไปพิสูจน์เพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะครับ นอกจากว่าเขาจะไปอยู่บ้านใกล้ๆตรงที่เขาได้ยินเสียงทุกคนยืนยันว่าเสียงเดียวกันว่าเสียงที่ยินนั่นคือเสียง หนุ่มเอกับสาวบีแน่นอน ก็ เหตุการณ์นั้นก็ผ่านมาหลายปีนะครับ ไม่ทราบว่าปัจจุบันนี้ยังเกิดเหตุการณ์อยู่นั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบผมก็ไม่ได้ไปตามข่าวหรือว่าผมออกจากบ้านมานาน พอสมควรนะครับ แต่ก็ได้ยินข่าวเมื่อไวๆนี่แหละเขาก็บอกว่ามีมีคนเห็นอยู่ยังมีอยู่นะครับ แสดงว่าสองคนนั้นยังอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ตรงต้นว่า ก็ เรื่องนี้เกิดขึ้นด้วยความรักนะครับแต่สุดท้าย จบลงด้วยความสูญเสีย ทั้งสองฝ่าย ทั้งญาติของ หนุ่มเอ แล้วก็ญาติของฝ่ายสาวบี ก็มีข้อเตือนใจสำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับ ถ้ามีลูกมีหลานหรือว่าอะไรก็แล้วแต่รู้จักกันรู้จักรู้จัก ใครก็แล้วแต่ที่มีลูกๆหลานๆถ้าเขารักกันนะครับถ้าเขาอยู่ด้วยกันได้ก็ให้เขาอยู่นะ อย่าไปกีดกันเขาอย่าไปแยกเขา อาจจะเหตุการณ์อาจจะจบลง แบบเรื่องราวของ หนุ่มเอกับสาวบีก็ได้ ถ้าเขาอยู่ไม่ได้ อยู่ด้วยกันไม่ได้เขา ทัศนคติไม่ตรงกันเดี๋ยวเขาก็เลิกกันเองนะครับอย่าไป พากกันอย่าไปพากเขาอย่าไปแยกเขาให้เขาอยู่ด้วยกัน เหตุการณ์นี้ก็จบลงด้วยความสูญเสียนะครับ ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่ว่าเป็นครอบครัวใคร สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ